โอเคครับนะฮะนี่คือสาวน้อยที่มาจากจังหวัดร้อยเอ็ดนะฮะเป็นกระเดิกกระดักนะฮะไม่เคยเจาะสะดือนะฮะเคยเจาะอะไรบ้างน้องเหมียว
ไม่เคยค่ะเคยเจาะหูอยู่
ไม่เคยเคยเจาะแต่หูแล้วก็ไม่รู้จักพี่ JACK DORSON ด้วย
ไม่ค่ะ
นะฮะเข้ามากรุงเทพนานหรือยัง
นานแล้วค่ะ
นะฮะกี่เดือนกี่ปีละ
สี่ปีค่ะ
สี่ปีทำงานเกี่ยวกับอะไรครับ
เป็นผู้ช่วยพยาบาล
เป็นผู้ช่วยพยาบาลนะฮะโรงพยาบาลอะไร
โรงพยาบาลสมิติเวชค่ะ
โอ้โหเป็นผู้ช่วยด้วยหน้าตาน่ารักน่าชังฮะโสดหรือไม่โสดครับ
โสดค่ะ
โสดด้วยโอ้ยเก่งมากครับนะฮะแหมขนาดนี้อ้าวเมื่อกี้เธอบอกว่ากลัวกลัวมากเลยกับการเจาะสะดือแล้วก็ไม่รู้จักพี่แจ็คด้วยฉายาของพี่แจ็คคือเจาะแล้วนะฮะสะกดคำว่าเจ็บไม่เจอนะฮะเข้าใจไหม สะกดคำว่าเจ็บไม่เจอนะฮะต้องลองดูนะฮะเป็นคนร้อยเอ็ดจังหวัดอะไรเออำเภออะไร
อำเภอโพชัยค่ะ
อำเภอโพชัยนะฮะมาเจาะอะไรกับพี่
เจาะสะดือค่ะ
เจาะสะดือนะครับเนี่ยมาดูสะดือของเธอครับสวยงามมากเมื่อกี้ทำนายว่าไง
อะไรนะคะ
เมื่อกี้ทำนายว่าไง
หนูกลัว
เจาะแล้วไม่เจ็บนะโอเคพร้อมหรือยังฮะ
ใช่ พร้อมแล้ว
พร้อมนะครับสาวน้อยจังหวัดร้อยเอ็ดชื่อว่าน้อง
น้องเหมียวค่ะ
น้องเหมียวค่ะตามเข้ามาครับนะฮะโอเค ด้วยใช่ปะนะฮะ พร้อมนะฮะน้องเหมียวครับนะฮะ เฮ้ยเนี่ยหล่นเลยพอหูแล้วพี่ตกใจหล่นเลย สมิติเวชนี่ไอเอกชนป่ะ
เอกชน
โอเคครับนะ เอาเจ็บหรือไม่เจ็บนะเมื่อกี้
ไม่เจ็บค่ะไม่เจ็บเลย
ไม่เจ็บเอาเอาไม่รู้สึกเลยได้ไหม
ไม่ค่ะ ไม่รู้สึกเลย
ไม่รู้สึกเลยดีนะเคยฉีดยาไหมเรา
เคยค่ะ แต่หนูก็กลัวทุกรอบเลยค่ะ
โอเคเอามานะฮะผ่อนคลายนะครับน้องเหมียวนี่คือพี่ JACK DORSON นะฮะที่เจาะให้แล้วก็บอกว่าไม่เจ็บน้องน้องเหมียวบอกว่าเอาเอียงใช่ไหม
ไม่ค่ะ เอาสวยๆค่ะ
เอาให้สวยนะฮะเอาผ่อนคลายครับน้องเหมียวนะฮะนี่คือ JACK DORSON ครับที่เจาะและสะกดคำว่าเจ็บไม่เจอนะฮะเสร็จแล้วครับนะฮะ เหมียว
ค่ะ
กลัวเลือดไหม
กลัวมากค่ะ
เอากลัวมากแล้วเป็นพยาบาลได้ไง
แต่หนูไม่ไม่เจ็บเลยนะพี่
เจ็บไหม
เจ็บนิดนึง
นิดเดียวใช่ไหมฮะบอกแล้วไงว่ามันไม่เจ็บนะฮะแต่กลัวเลือดอยู่ใช่ไหมงั้นก็ไม่ต้องดูเดี๋ยวพี่จะให้ดูตอนเลือดไม่มีนะครับนะเราต้องถามก่อน
แพ้กับหมอก็กลัวค่ะ
อืม
ขาสั่นเลย
อ่าขาสั่น โอเค เพราะว่าเจาะทุกคนมันจะมีเลือดนะพี่ถึงถามว่ากลัวเลือดไหมนะฮะ
เดี๋ยวให้จินนี่มันเจาะสะดืออีกมั้ง
ไปต่ออีกนิดนึงค่อยเจาะ
เราใช้น้ำเกลือล้างนะเดี๋ยวพี่บอกข้อปฏิบัติไปนะว่าเราดูแลรักษาไงนะครับนะฮะ นี่คือเสร็จแล้วนะครับแล้วก็ไม่เจ็บเลยนะฮะพี่จะบอกให้นะฮะเจาะสะดือครับเจาะสะดือไม่เจ็บเลยนะครับจำไว้นะฮะกับร้านพี่นะเฉพาะร้านพี่คนเดียวนะครับนะ ขับรถอะไรมา ขับรถหรือว่านั่งโดยสารมา
ขับรถ
ขับรถมานะใครขับ
เพื่อนค่ะ
เราขับเป็นไหม
ขับเป็นค่ะ
ขับเป็นอยู่นะครับนะครับ
เอาสำลีกดไปก็ได้ค่ะพี่
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่จะบอกว่านะฮะเดี๋ยวจะล้างอีกรอบก็ได้ถ้าเผื่อว่าเลือดเราหยุดยากนะฮะพี่จะให้ดูครับจับกระจกนะฮะ ครับโอเคครับเห็นไหมสวยไหมตรงกลางนะครับนะโอเคเอาให้เพื่อนให้เพื่อนเธอดูครับนะฮะโอเคตรงกลางนะ โอเคครับมา
พี่มีก๊อตไหม
อะไรนะ
มึงกินยาอยู่มึงของเพิ่น
ไม่ต้องไม่ต้องเดี๋ยวพี่ทำให้เดี๋ยวพี่ทำให้เดี๋ยวพี่ทำให้เราไม่ต้องทำเอง นะ
เอาสำลีกดไว้มันก็หยุดแล้ว
เดี๋ยวมันก็หยุดนาทีสองนาทีเลือดทุกคนนะฮะมันจะหยุดภายในสองนาทีนะครับนะโอเคเอานะฮะน้องเหมียวนะครับ น้องเหมียวจ้องที่กล้องเลยบอกกล้องดังๆเลยว่าพี่แจ็คเจาะเจ็บมากไหม
ไม่เจ็บเลยค่ะ
เออเก่งมากครับมี มีแล้วยิ้มที่มุมปากด้วยไหนเพื่อนเธอคนไหน คนนี้ป่ะเอาให้เขาดูด้วยตรงกลางไหม ตรงกลางนะฮะเดี๋ยวพี่ปิดไว้ก่อนกันแล้วกันเดี๋ยวให้น้องเหมียวล้างอีกรอบหนึ่งได้ไหมโอเคเดี๋ยวมาถ่ายทำอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวมาบอกวิธีการดูแลรักษานะโอเคครับเอาเหมียวเอาเดี๋ยวปิดไว้ก่อนนะฮะเอาให้น้องเหมียวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ทำเอง
ในร้านเพื่อนอ่ะ
เอาคนต่อ